ไปซื้อดินมึงเลย
น้ำหนอง
บนฮอดน้ำห้อง
ละลาไปซื้อนะบ่ได้เลี้ยวมาเบิ่งซ้ายนะ
เออ เออ
เออไปทางหนองปลาดุกไก่ป่ะ
ใกล้ๆนะไปซื้อหนึ่งก็ซื้อดินมึงหั่นแหละซื้อกันเลยที่นี่เฮ็ดให้นอ
ว่าห้างขายเบียร์บ่ มึงเห็นห้างขายเบียร์บ่
จอมปลวกนะมื้อนี้
ฮะ
จอมปลวก พระราชาราชวังคฤหาสน์เนาะ อันนี้เฮ็ดวิธีแบบเฮ็ดให้หน่อขึ้นเนาะ
เหนื่อยแล้ว
โอ้ยอยู่ไสกูจะไปเอามานี่นะมาจอกมาจอกเถอะ มาจอบอันนั้นบ่แม่นมาจอก <laughs> มาจอบ อันนี้มันหยัง มักเป่าอันนี้มัน มักจะมีงูอยู่ งูเห่าบ่จั่งซี้ อันนี้เป็นเลี้ยงหนอนน้ำให้ยุงมาไข่ใส่เนาะเป็น ให้แพร่พันธุ์ยุงลาย
เมื่อยแล้วมึงนี่
แบบทำแบบธรรมชาติรักษาสิ่งแวดล้อมแบบบ่ทำลาย สัตว์สิ่งที่มีชีวิตอยู่ในบนโลก อยู่ในจักรวาล <laughs> อันนั้นคือ ว่าเพราะว่าตัด ตอนนี้หากตัดแล้ว จำ
แหละมาตัดเติมมันบ่จำจริง
ตัดจำดินแล้วเนาะ อันนั้นคือรถ รถล้อสมัยอิหยังวะเขาเอิ้นนะ เอิ้นเกวียน <laughs> สมัยนั้นเขาใช้งัวใช้งัวแบก
เดี๋ยวนี้ก็แดด
เดี๋ยวนี้ใช้คนแบก งัวขี้คร้านเดี๋ยวนี้ มีแต่เลาะสแต็กหญ้าอยู่ตามทุ่งนาแล้วก็แล้ว บรรยากาศกับ ยี่สิบห้าองศาเนาะว่า ตอนนี้เราพักเบรกหน่อยนึงเนาะ คนขึ้นรถก่อน จับโหบโหบซะเลยหนามก็บ่สน มีแต่มือปักหนาม